การไปสหกิจครั้งเนี้ยค่ะพี่คิดว่ามันก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวพี่ยังไงบ้าง
พี่ว่าสำหรับการฝึกงานเนี่ยมันเหมือนกับการจำลองการทำงานเหมือนกับเป็นการซ้อมก่อนที่เราจะลงสนามจริงก็ด้วยความที่เรามาฝึกงาน8เดือนมันก็เป็นระยะเวลาที่ยาวนานกว่า นะคะก็เหมือนกับเราได้มีเวลาการเตรียมความพร้อมเราได้พัฒนาตัวเองในหลายๆด้านมากกว่าเรามีเวลาพัฒนาตัวเองมากกว่ามีเวลาในการหาความรู้ที่แบบไม่มีสอนในมหาวิทยาลัย
พี่อยากแนะนำน้องๆไหมคะที่เริ่มสนใจสหกิจ8 เดือนนะคะพี่จะแนะนำน้องๆยังไงบ้างคะ
สำหรับน้องๆที่สนใจใน การมาสหกิจ8เดือนนะคะก็คือพี่อยาก ให้เราลองเปิดใจก่อนถึงมีทั้งคนที่ คิดลังเลอยู่หรือว่าคิดอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่มีความลังเลเหมือนกันในตอนแรกที่ว่าจะมา8เดือนดีไหมแต่ว่าพี่ว่าการมา8เดือนเนี่ยมันก็ทำให้เรามี ประสบการณ์มากกว่าแล้วก็มีการพัฒนาตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยมีเวลาพัฒนาตัวเองมีเวลาซ้อมลงสนามก่อนลงสนามจริงมากกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย หลักอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยค่ะ
โอ้ก็ พอคุยกับพี่แล้วรู้สึกว่ารู้สึกอยากเรียนมากขึ้นรู้สึกแบบมันเป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วมันก็ทำให้โปรเจกต์ของเราเนี่ย ดีมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ โอ้แสดงว่า ต้องเรียนแล้วต้องลองไปสหกิจ8 เดือนดูเนาะค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็ให้ประสบการณ์ดีๆกับพวกหนูนะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสวัสดีค่ะ